มื้อนี้ฟ้าวแฮงเลยจ้ะพี่น้อง ฟ้าว ฟ้าว ฟ้าวก็คือรีบจ้ะ ก็จะต้มบาทาไก่แล้วจ้ะ ต้มบาทาไก่ไปก็จิบกาแฟชิวๆ ขนาดว่าฟ้าวยังชิวได้จ้า มานี่ต้มบาทาไก่แล้วแล้ว เราก็มาล้างเอาเมือกออกเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปใส่ของกินเลย มันก็จะเป็นเหมือนเจเล่เวลามันเย็นนะจ้ะ แม่เอมม่าก็เลยต้องมาล้าง ล้างสองน้ำเลยจ้ะเด้อ คันบ่ย้านเปลืองน้ำก็ล้างน้ำหนึ่งจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นตับไก่เด้อจ้ะ ตับไก่ ตับไก่ ตับไก่นี่ก็ล้างคือกันจ้ะพี่น้อง แต่ว่าล้างได้จักน้ำหนึ่งแล้วก็ไปต้มจ้ะ แม่เอมม่าคนสะอาดเนาะจ้ะเนาะ บางทีก็ล้าง บางทีก็บ่ล้างแล้วแต่จ้ะ อันนี้ต้มเด้อจ้ะ บ่ได้ลวก ต้ม อันนี้เป็นน้ำยาขนมจีนจ้ะ เอาไว้กินกับบาทาไก่ ว่าเข้าช่องฟรีซจ้ะ วันนี้ตับไก่สุกแล้ว แล้วก็มาล้างน้ำเลยจ้ะเด้อ ล้างให้ที่มันเป็น เขาเรียกอะไร ที่มันเป็นต่อนน้อยๆนะจ้ะ ออกนะ เป็นเลือดเป็นอะไรนะ แม่เอมม่าไม่เอาจ้ะ พอตับไก่เสร็จก็รายการต่อไปก็จะเป็นไตไก่เด้อจ้ะเด้อ ไตไก่เฮาก็มาล้าง รู้ไหมไตไก่เขาทำมาแล้ว แต่ว่ามันก็ยังมีแบบเหมือนลำเนาะจ้ะ เหมือนลำเหมือนอย่างที่เพิ่นกินไปนะแม่จ้ะ ยังมีสกปรกอยู่ เบิ่งเด้อนี่เด้อ ก็จะเป็นมีไขมันแล้วก็ติดลำ ติดลำก็คือขี้คืออึเพิ่นน่ะเนาะจ้ะเนาะ เราต้องขูดออก ดึงออก ตัดออกจ้ะ ถ้าเกิดว่าใครกลัวว่ามันจะไม่ได้เยอะก็ไม่ต้องขูดพวกอันนี้ออกก็ได้เลยจ้ะ เอาที่ชอบๆ เนาะ ชอบใครชอบมันจ้ะ แต่ชอบแม่เอมม่าก็ต้องขูดออกเลยจ้ะ ขูดเสร็จแล้วกรรไกรตัดชับจ้ะ แล้วแต่ชอบตอนน้อยตอนใหญ่ กึ๋นมันนี่พี่น้อง บางคนก็เรียกกึ๋นไก่ บางคนก็เรียกไตไก่เนาะจ้ะเนาะ เอาแกงก็แซ่บ เอาลาบก็แซ่บ เอาปิ้งก็แซ่บเลยจ้ะ เมนูของแม่เอมม่ามื้อนี้ก็คือ แกงหน่อไม้ส้มจ้ะ แกงหน่อไม้ส้มก็คือแกงหน่อไม้ดองเนาะจ้ะนะ ใส่เครื่องในไก่ เพราะว่าช่วงนี้ที่ร้านค้านอร์เวย์ไก่เหนียวนะจ๊ะ ไก่เหนียวแบบบ้านเราอ่ะไม่มี ขาดตลาดจะเล่มากก็บ่มี คุปก็ไม่มี แต่ถ้าจะเกิดว่าจะซื้อร้านเวียดนามเนาะจ้ะ มันราคามันแพงดับเบิลเห็นไหมจ๊ะ ครึ่งต่อครึ่งเนาะ แต่บางอย่างก็ร้านเวียดนามก็ถูกกว่าร้านของนอร์เวย์นะจ๊ะ อันนี้ไตไก่นี่ทำไม่หมดเด้อ เพราะว่าต้องรีบไป จะไม่มีเวลาตัดจ้ะ หน่อไม้ดองที่เขามาขายที่นอร์เวย์แม่เอมม่าชอบยี่ห้อนี้มากๆจะโลตัสก็คือไม่เปรี้ยวเกินเนาะจ้ะแล้วก็ไม่จืดเกินเห็นไหมแต่แม่เอมม่าก็จะเทน้ำไว้ต่างหากนะจ๊ะเพราะว่าถ้าแกงให้เพื่อนกินกลัวเพื่อนเขาเปรี้ยวเกินแต่แม่เอมม่าจะมาใส่ของแม่เอมม่าทีหลังนะจ๊ะเด้อ ไม่มีเวลาตัดไอ้ตอนหน่อไม้ส้มจ้ะ ถ้ามีแกงหน่อไม้ส้มนะจ๊ะแม่เอมม่าเป็นคนอีสานเนาะ ก็ต้องมีข้าวเหนียวจ้ะแกงหน่อไม้ส้มนี่กินกับข้าวเหนียวแซ่บหลายจ้ะแต่บางครั้งถ้าไม่มีข้าวเหนียวแม่เอมม่าก็กินกับข้าวสวยข้าวเจ้าอยู่แล้วจ้าเสร็จแล้วค่ะก็นึ่งข้าวเหนียว บัดนี้หน่อไม้ส้มเราฟดบัวๆแล้วใช่ไหมคะปรุงเรียบร้อยแล้วเพราะว่าตับแม่เอมม่าว่ามันคาวเนาะจะไม่อยากคนเนาะปรุงเรียบร้อยตอนมีไตไก่ใส่ลงไปแล้วก็ปรุงเรียบร้อยแล้วค่ะมาใส่ตับไก่จ้ะบัดนี้ จำได้บ่จ้ะแม่เอมม่าไปโอลิซุนนะไปร้านไทยนะร้านเอเชียพี่น้อง ซื้อ ใบอีตู่มา5 กรัมพี่น้องเอ้ยเกือบเน่าเห็นไหมเนี่ย เสร็จแล้วเด็ดยอดผักอีตู่แล้วที่เหลือก็เข้าช่องฟิตแล้วก็เหลือจากนั้นก็มาใส่แกงหน่อไม้ส้มนะจ้า
สองข้าง
หืม สองข้างข้างหนึ่งก็ได้ค่ะ บัดนี้ข้าวสุกแล้วจ้ะวันนี้นึ่งแต่ข้าวที่เราแช่ได้จะข้าวมาไม่มีข้าวเหนียวที่เรากินไม่หมดแล้วมานึ่งอีกไม่มีเลยจะมีแต่ข้าวมา ข้าวที่แช่ไว้แล้วก็มานึ่งจะเม็ดก็จะสวยหน่อย นี่วิธีสายข้าวของแม่เอมม่าเนาะจ้ะเนาะคนอีสานเรียกว่าสวยข้าวเลยจ้ะน้องฮาวายแต่ว่าคนภาคกลางแม่เอมม่าไม่รู้ว่าอะไรก็เลยเรียกว่าสายข้าวจะเหมือนเราสายก้นหรือเปล่าไม่มั่นใจเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็สายแบบนี้แบบนี้เลยจ้ะคนไปคนมาให้มันเหมือนแบบว่าให้ไอร้อนออกไปหน่อยมันจะได้ไม่เหนียวนะจ๊ะมันจะได้ไม่แฉะอะไรประมาณนี้จ้า จากนั้นก็ใส่ติ๊บนี่ติ๊บนี้ไม่ใช่ติ๊บข้าวนะจ๊ะถามว่าทำไมมันไม่มีฝา เพราะว่ามันไม่ใช่ติ๊บข้าวจะมันเป็นถ้วยหรือเป็นอะไรสักอย่างพานเอาไว้ใส่รีโมทใส่ขนมใส่อะไรก็ได้จะซื้อ อยู่กับไอ้ สาวเลต่างแดนเนาะจ้ะเนาะบัดนี้แม่เอม่าเอาที่ปิดกล่องข้าวนี่ ก็จะ adapt เป็นกล่องข้าวเนาะจ้ะเนาะไอ้ใหญ่ๆเนี่ยเอาซื้อมาจากตลาดไทยลาวอยู่แต่เอามาไม่ได้จ้ะน้ำหนักเกิน ปัจจุบันก็เสร็จแล้วได้จ้ะเป็นตาแซ่บอแกงเครื่องในไก่เราควรห่วยห่วยหอมห่วยห่วย รีบจะรีบรีบมากๆเลย รีบมากๆเลยทำกับข้าวเสร็จแล้ว แกงหน่อไม้ส้มนึ่งข้าวเหนียวก็จะรีบไปแล้วจ้ะแต่ทำไมฝนถึงตกจะได้ไปดีไหมนี่ จะไปหรือไม่ไปดีนี่สองจิตสองใจติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เนี่ยมาแล้วได้จ้ะมากับเอมม่าแล้ว ตอนนี้รถกำลังลอดเข้าอุโมงค์นี่ซอดออกมาทางนี้แล้วจ้ะที่มาแม่เอมม่าเตรียมไว้ก็คือจะไปนอนเต็นท์คืนนี้แล้วจ้ะก็เลยแกงหน่อไม้ดองแกงหน่อไม้ส้มนึ่งข้าวเหนียวจะไปนอนเต็นท์กันจ้ะ ก่อนจะไปนอนเต็นท์ก็มาเล่นตรงสถานที่เล่นก่อนจ้ะ
เอาอันนี้ถอดออก
เออไม่หมายถึงว่าไม่มีคนตรงนี้อะเปิดคลิปให้หน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาพบมาพ่อ
ก็ไปแอปเปิลอีก
เอา
ไปดูเขาขี่แล้ว
เอาเหรอ เออ มาแล้ว
ถ่ายเขานะ
โอ้ยถ่ายกับว่าเป็นอย่างดอกมันไก่ เออมันบ่รู้ดอกว่าเป็นไผ่สิมาฟ้องเอาสมทพรบ
เอาแม่อันนี้รถน้องหวาน
เออก็รถพี่หวานไง
โอ้ยอ่ะ
อันนี้เพิ่งมีปีนี้เด้อจ้ะ
แล้วมาพูดอันนั้น
ไม่ใช่ ปีนั้นหนูมาเล่นน่ะไม่มีตรงเนี้ย อีเลียนากับแม่กับฟิลิปปาน้ำหวานก็มาได้จ้ะแต่ว่าไอ้น้อยบอกว่าฝนตกดินไม่มักก็เลยเข้าไปในเมืองเหลือแต่อีเลียนากับน้ำหวานจ้ะ2 ปีเหมือนที่น้าคิดไว้ไหม2 ปี3 ปี โอ้ยเอ็มม่าไม่ไปน้าไม่ให้เอ็มม่ายืนหรอกน้ำหวานมันเคยทำแล้วอือไปอ๋อเอ็มม่าใส่ชุดใส่หมวกกันน็อกเรียบร้อยเลยจ้ะพร้อมสู้จ้ะ ถ้าใครเคยมาครั้งแรกมาเล่นครั้งแรกเนาะจ้ะนะเขาก็จะให้ดูวิดีโอก่อนว่าสีเขียวสีแดงสีน้ำเงินสีอะไรว่าเด็กเด็กส่วนสูงเท่าไหร่ประมาณนี้จ้ะแต่เอม่าไม่ต้องดูเพราะว่าเอม่าเคยดูวิดีโอครั้งแรกแล้วจ้ะถ้าอยากดูด้วยความปลอดภัยก็ดูได้อีกได้จ้ะเด้อเดี๋ยวเอม่าออกไปเล่นข้างนอกรอเฟลิปปาแล้วจ้ะ นี่เอม่า <laughs> อันนี้ฟิลิปปาเพิ่งเริ่มครั้งแรกจ้ะก็ต้องให้โซนนี้ก่อน ดูวิดีโอจบวิธีเล่นนะแล้วก็ต้องมาโซนนี้ก่อนจ้ะถ้าใครยังไม่มาไปโซนอื่นไม่ได้ ฟิลิปปาต้องลองตรงนี้ก่อนเลยจ้ะเพราะว่ามาครั้งแรกวันแรกจ้ะเขาจะให้เบิ่งว่าเขาก็จะบอกแม่ด้วย ก็จะมีคนช่วยว่าทำยังไงต้องเหล็กต้องคล้องแบบไหน
เอามือจับด้วยค่ะ เออเก่งมาก โอ้โหเก่งอะไร
รอรับน้อง เดี๋ยวรอก่อนลูก en minutt ก่อนแป๊บนึง
ไปสักรอบหนึ่งแล้วแม่จะพาลงไปเล่น ชิดคนนะเออจะให้มันชิด
ลูกผู้ดีเนาะคือจังแม่บ่พาออก คือจังแม่บ่พาออกนอกบ้านนี่ชิดว่าสั้นไปเอาผ้าเปียก
เป็นอย่างนี้นะไม่ชอบแบบว่า
นานเห็นไหมมันชอบมีอะไรแบบจักรจี้ในมือใช่ไหมไปทางนี้ <laughs> เว้ยไปทางนี้ เออสายไม่ถึง ฟิลิปปาบอกมักเบิดแต่ว่าบ่มักอันกลับไปกลับมานี่แหละว่าซั่น <laughs> อันเล็ก
โอ้ no ไปเดี๋ยวพี่เอมมาจะพาไป ไม่ลงค่ะลงพี่เอมมาไปแล้วค่ะเดินไปแล้ว
อันนี้แหละเรา
มาเตอร์โซฟิลิป
ฟิลิปปาเก่งมากๆจ้ะพี่น้อง2 ปีครึ่ง
ก้มลูกก้มค่ะ
แต่เหล็กที่คล้องเอวน่ะเพื่อความปลอดภัยอ่ะ
เออ
พวกแม่เอมม่าก็ว่ามันหนักประมาณ3 โลนั่นแหละจ้ะ
นั่นไงโอ้ยพี่เอมม่าตัวสูงมากเลยน้ำหวาน2 ปีนั่นนะทำเหมือนพี่เอมม่าเลยลูก เออเดี๋ยวรอพี่เอมม่าก่อน อ่ะก้มลูกก้ม เออเอมม่าอย่าลืมเลื่อนเหล็กให้น้องนะมันจะเลื่อนยากหน่อยนะน้ำหวานเหล็กข้างบนเห็นไหมเดี๋ยวก็ว่าทรังอีกนั่นแหละเออได้แล้วได้แล้วโอเคอยู่ เออระวังตรงนั้นแหละ
ตรงนี้เขาเรียกว่าลอดอุโมงค์หารักจ้ะ <laughs> แม่มาตั้งชื่อให้เอง
ฝนหยุดตกแล้วนะจ้ะ แดดเมื่อกี้เนี้ยแต่บรรยากาศอย่างนี้ก็โอเคแต่ถ้าร้อนมากก็ไม่ดีต่อ คนที่เล่นเนาะแล้วก็คนเฝ้าด้วย <laughs> มันร้อนแห้งอะไรก็ได้ นี่มาเริ่มปีนหน้าผาแล้วจ้ะ เอมม่าถ้าหนูอยากขึ้นบนสุดหนูต้องขึ้นไปตั้งแต่รอบแรกนะ ถ้ารอบต่อมาหนูจะเหนื่อย ตอนนั้นเอมม่าขึ้นตรงนี้อะจ้ะทุกครั้ง ลงสิลูกถ้าเหนื่อยก็ลงเพราะว่าไปเล่นอย่างอื่นแล้วไงถ้าอยากขึ้นถึงสูงสุดมาถึงต้องเล่นตรงนี้เลยมันจะได้ขึ้นได้จ้ะอันนี้เริ่มเมื่อยแล้วเพราะว่าไปเล่นโดนแล้ว หืช่วงหน้าหนาวก็จะเป็นเล่นสกีด้วยจ้ะตรงเนี้ย หน้าร้อนเขาก็จะเล่นตรงนี้ปีนป่ายแม่เอมมาเรียก Høy og Lav เนาะ
อันนี้บอลลูนหรืออะไรเนี่ยจ้ะพี่น้องสีแดงสีขาวเพิ่งมีปีนี้หรือว่าปีที่ผ่านมานี่จ้ะที่เอมม่ากระโดดลงมานี่ แม่มันมาเพิ่มขึ้นแม่เอมม่าก็ว่าโอเคจ้ะ ที่เอมม่าโดดเมื่อกี้สำหรับเด็ก6 ปีขึ้นข้างบนอีกชั้น2นะ10 ปีขึ้นเลยจ้ะโน่นเห็นไหมชั้นบนน่ะ อันนี้เอมม่าจะโดดข้างบนเลยจ้ะโน่นอันนี้แม่เอมม่าว่ามันน่ากลัวมันอันตรายอยู่เลยจ้ะเพราะว่าเขาไม่มีคนมาบอกเลยเด้จ้ะเพราะว่าวันนี้พนักงานเนาะไม่มีใครบอกนะว่ามีใครอยู่ข้างบนข้างล่างไหมนะแม่ โน่นอันนี้เอมม่าจะลองไอ้ที่เป็นสลิงลวดสลิงไกลๆเลยเด้อจ้ะเสื้อสีชมพูนน
คนนี้มาแล้วจ้ะเสื้อส้มมาแล้ว นี่ก็จะเป็นเอมม่านะไงไม่เห็นแล้วนะว่าไปว่าขึ้นไปข้างบนแล้ว นานพี่เอมม่าจะมาแล้วลูก ฝนลิ้นอีกแล้ว เดี๋ยวแดดเดี๋ยวฝนลิ้น มาแล้วพี่เอมม่ามาแล้วฟิลิปปา บ๊ายบายพี่เอมม่าเลยบ๊ายบาย ว้าวเก่งจังเลยค่ะ บ๊ายบายแม่หน่อย อยู่ข้างบนกัน3คนจ้ะ เพราะว่าบางคนเขาก็อาจจะมาครั้งแรกก็ไม่เก่งเนาะจ้ะเนาะเขาต้องมีที่คล้องนะแม่จ้ะพี่น้องที่คล้องแบบว่าเป็นคล้องลวดสลิงให้เราปลอดภัยกว่าจะคล้องออกคล้องเข้าโอ้ยไม่อย่างงงเลยจ้ะพี่น้องมันก็เลยโดน เนี่ยเด็กน้อยก็ขึ้นทั้งพุ่น ลวดสลิงลงมาทั้งพุ่นแล้วก็มาลงทั้งพี่จ้ะเอ็มม่าอยู่ตรงกลางแล้วก็กิจกรรมเด็กน้อยนะจ๊ะก็ไม่รู้เขาจะไปไหนเนาะช่วงปิดเทอมอย่างเงี้ยก็ เขาก็พาลูกพาหลานมาเล่นจ้ะพี่น้องก็คือแม่เอ็มม่าก็พามาคนนอร์เวย์ก็พามาคือกัน เดี๋ยวเอาอีกรอบนึงมาสั้นเพนว่ามัดสายรองเท้าดีๆก่อน บ่แม่นตอนนี้จักหน่อย เดี๋ยวค่อยเอาอีกรอบนึง นะน้องรออยู่เนาะ น้องอยากเล่นอีกแล้ว อยากเล่นไอ้ที่ เด็กโตเล่นน่ะแต่พี่หวานบอกว่าน้องเล่นยังไม่ได้แต่น้องอยากเล่น <laughs> ถ้าเล่นสกีเนาะจ้ะก็จะไปโน่นเลยจ้ะสกี โอ้ย ตกใจเวิร์ด โน่นสกีก็ขึ้นไปเทิงพุ่นเลยจ้ะ เล่นสกี เล่นสกีเราต้องซื้อตั๋วตรงนี้กระท่อมน้อยนี่ ส่วนเล่น Høy og Lav ปีนป่ายก็ตรงนี้จ้ะข้างในอ่ะจะมีอาหารขายด้วย นั่งพักก่อนจ้ะแป๊บหนึ่งตอนนี้3 โมงเย็นแม่เอม่า กับน้ำหวานว่าจะพากันไป กินชากาแฟแล้วก็ไอศครีมเนาะจ้ะแต่ว่าเขาปิด ที่จริงวันนี้ของเล่นเนี่ย Høy og Lav ก็คือ ปีนป่ายนี่แหละเนาะ เปิดประมาณเปิด 11 โมงแต่ปิด 4 โมงเย็นจ้ะเพราะว่าพนักงานเขามี3คนเนาะ และเป็นช่วงที่เด็กบางคนเขาออกปิดเทอมแล้วพ่อแม่พาไปเที่ยวทางอื่นนี่จ้ะพี่น้องถ้าเกิดว่าปิดช้าก็อาจจะได้จ่ายเอ็กตร้าจ่ายพิเศษเพิ่มพนักงานหรือเปล่าเนี่ยแต่ว่าอาหารนะปิด3 โมงแหมเข้าไปบอกเอ้าน้ำหวานถ้าเกิดว่าเราหิวข้าวทำยังไงเข้ามาเนี่ย ที่ปีนเล่นเนี่ยเขาปิด4 โมงแต่ว่าห้องอาหารไปเมื่อกี้จ้ะพี่น้องปิดแล้ว3 โมงแหมหอมแต่กาแฟแล้วก็ขนมปังแต่ว่าบอกขายแล้วแต่ห้องน้ำอะไรก็ยังเปิดใช้อยู่ ทีนี้ก็เลยรอเอมม่าขึ้นตรงนี้เดี๋ยวจะไปถ่ายเอมม่าดู ใกล้แล้วยาพันนี่ขึ้นอยู่ เดี๋ยวนะ สถานที่เล่นตรงนี้เนาะจ้ะ ที่เล่นตรงนี้มันราคา 390 ต่อวันเนาะจ้ะถ้าเป็นเด็กก็อาจจะครึ่งราคาเนาะ มันก็จะมี 80 เซนเริ่มเล่นได้เนาะจ้ะเนาะส่วนเอมม่านี่เป็นราคาผู้ใหญ่แล้วก็ 390 ต่อวันเลยจะถามว่าแพงบ่สำหรับแม่เอมม่าก็แพงอยู่ด้วยจ้ะแต่ก็คือเด็กมันได้ ทำกิจกรรมเนาะจ้ะโรงเรียนปิดเนาะ ก็โอเคอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าซื้อเป็นรายปีก็คือไม่ใช่ทั้งปีแล้วจ้ะเขาจะปิด September 8 สิงหา9กันยา10 ตุลาคมแล้วจ้ะเขาจะปิดเดือน 10 ตุลาคม คือเราเล่นได้ทั้งหน้าร้อนทั้ง ถึงเดือน ตุลาคม คือเราจะมาเล่นกี่ครั้งก็ได้จะรายปีเป็น1,650แม่เอมม่าก็เลยซื้อรายปีดีกว่านะจ๊ะเนาะซื้อรายปีคุ้มมากเราจะมา10กว่าครั้ง20กว่าครั้งก็ได้ แล้วก็จะมาวันละชั่วโมงก็ได้ คือถ้ามาจริงๆน่ะถ้าคิดว่าเป็นราคา1,390 390พี่น้อง ถ้าเรามา10ครั้งก็บวกลบคูณก็แพงมาก แต่ถ้าเราซื้อเป็นรายปีนี่1,650เราจะมากี่ครั้งก็ได้ แค่มาห้าหกรอบนี่ก็คือคุ้มแล้วมันบลาเนี่ยเอม่าปีนี้เอม่าเพิ่งมาครั้งแรกที่จ่ายเงินเลยจ้ะเด้อ ก็เลยแบบโอเคแม่มาว่ามันคุ้มเลยแม่จะซื้อเป็นรายปีเนาะแค่1,650โครนนะจ๊ะเดี๋ยวเบิ่งเอม่าเอม่ากำลังจะกระโดดมองสูงๆนี่มองอีกจ้ะ จ้ามาเลย
ตกลงเอม่าบอกว่าจะเล่นตรงนี้ก่อนค่อยจะไปขี่ลวดสลิงที่สูงๆไกลๆน่ะเด้อจ้า แต่สรุปก็ไม่ทันจ้ะเพราะว่าเลิกก่อน
จากตรงโน้น มาทางนี้ เอมม่าก็จะปีนบันไดตรงนี้จ้ะ เขาทำให้มันท้าทายเนาะจ้ะ
อันนี้แม่เอมม่าก็อยากลองเล่นเบิ่งอยู่ได้จ้ะแต่ว่า จะไม่ขึ้นอันที่สูงๆเนาะจ้ะกลัวตกกระไดพลอยโจร ที่จริงที่เล่นก็กว้างกว่านี้ด้วยจ้ะจะมีอีกตรงซ้ายตรงเข้าไปในป่าแต่ว่าเอมม่าบอกว่ารอมาเล่นกับพ่อว่าซั่นเพราะว่า บอกว่ามันไกลแม่แล้วมันสูงอยากมีเพื่อนด้วยให้เล่นวันนี้ไม่เล่นเพิ่นว่าเออเพิ่นก็เลยว่ารอก็พอมาอันเดียวมื้อหน้าคันมาจะถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อจะมีอีกโซนหนึ่งในป่า
เสร็จแล้วก็จะลงบันไดตรงนี้จ้ะ ก็เสร็จถ้าอยากเล่นอันใหม่ก็ไปขึ้นอีกทางหนึ่ง เล่นคุ้มสุดๆจ้ะ 4 โมงตรงเป๊ะแล้ว ทีนี้ก็จะกลับแล้วจ้า ให้เอมม่านั่งไปกับพี่หวาน เพราะว่าพี่หวานจะพาไปกินไอศครีมว่าสั้นบัดนี้ส่วนแม่เอมม่าก็จะขับรถไปอีกสถานที่หนึ่งไปดูว่ามีคนไหมจะที่กางเต็นท์นอนน่ะ แยกย้ายกับน้ำหวานแล้วแม่เอมม่าก็แวะซื้อกับข้าวก่อนด้วยจ้าซื้อกับข้าวก็ไม่รู้จะทำอะไรให้คุณสากินวันนี้ก็จะซื้ออันปลาแซลมอนจะปลาแซลมอนกับปลาเออเรดในจะสีส้มๆคล้ายๆกันเลยจ้ะเด้อมันจะแตกต่างกันแม่เอมม่าเอาปลาแซลมอนไม่ได้เอาปลาเออเรดแล้วก็ไก่นี่จะพี่น้องปีกไก่กลางนะโอ้ยแพงๆแต่ก่อนนี้โลหนึ่ง58เนาะจ้ะเดี๋ยวนี้70กว่าต่อกิโลจ้ะไม่รู้จะเอาถุงหนึ่งหรือสองที่จริงอยากได้ทั้ง2 โลจ้ะแต่ว่าช่องฟิตมันเต็ม ขอเอาไปถุงหนึ่งก็แล้วกันเด้อมาถึงแล้วจ้าตรงที่ว่าแม่เอมม่าบอกว่าออกมาจากตรงที่เด็กน้อยปีนป่ายแล้วนะจ้ะแล้วก็จะมาดูสถานที่สถานีต่อไป เห็นว่าจากสถานีต่อไปก็คือตรงนี้แหละ เพราะว่าอะไรว่าจะมานอนเต็นท์กัน แต่ว่าฝนมันตกแล้วมันครึ้มเนาะจ้ะเนาะแต่บางคนเช็คอากาศบางเช็คอากาศเขาก็บอกว่าครึ้มแล้วก็ฝนตกโปรยๆแต่ว่ากะนอนได้สิแม่จ้ะแม่เอมม่าก็อยากพาเอมม่ามานอนเอมม่าก็อยากมา แต่ว่ามันมีเต็นท์แค่ตัวเดียวนะจ๊ะแม่จ้ะหลังหนึ่งเขาเรียกหลังไม่ใช่ตัวเนาะบัดนี้แม่เอมม่าก็กลัวเนาะจ้ะก็คืออยากจะให้มีเต็นท์สัก4-5หลัง ก็ถึงจะกล้านอนเบิ่งดูซูมให้เบิ่งเห็นไหมนี่มีเต็นท์หลังเดียวหนึ่งแต่ตอนขับมาก็ไม่เห็นใครแล้วจ้ะก็เลยคิดว่าคงไม่มาหรอกใจจริงก็อยากจะมาอยู่เด้อคืนเนี้ยเพราะว่ายิ่งวันพุธพฤหัสนี่ยิ่งฝนตกยิ่งมานอนไม่ได้จ้ะวันนี้วันอังคารนอนได้แต่ว่าไม่นอน มันมีเต็นท์หน่อยเพราะแม้แต่ตอนนี้ก็5 โมงแล้วถ้าเกิดว่าคนจะมานอนเขาคงมากันแล้วนะจ๊ะพี่น้องโอ้เสียดายจัง สรุปไม่ได้มานอนเต็นท์เลยได้จ้ะวันเนี้ยฟิลิปปากลับไปแล้วจ้าฟิลิปปามาแวะส่งพี่เอมม่าหลังจากไปกินไอศครีมกันจ้ะก็ให้เพิ่นตักแกงหน่อไม้ดองไปหน่อยนึงเนาะจ้ะแกงหน่อไม้ส้มตับไตเดี๋ยวแม่เอมม่าเขาจะกินเหมือนกันจ้ะเพราะตอนเมื่อเช้าทำไปรีบเนาะจ้ะยังไม่มีเวลากินแล้วกลัวฝรั่งเขาเหม็นด้วยนะจ้ะ <laughs> กินแล้วไปเว่าไปคุยกับฝรั่งด้วยหรือว่าไปใกล้ฝรั่งเนาะจ้ะเขาจะเหม็นเอ๋ก็ทำอาหารเย็นให้คุณสาสเต็กปลาแซลมอน แล้วก็เฟรนช์ฟรายจ้ะแล้วก็สลัดผักผักยังไม่หั่นเลยจ้ะผักสลัดผักก็จะใส่แตงเขือเทศแล้วก็สลัดก้อนจะอีทใบสลัดแล้วก็สับปะรดนะจ้า
ก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เนาะจ้ะมือหนึ่งจับกล้อง มือหนึ่งก็จับช้อนทำสลัดให้คุณสาจ้ะที่จริงขากล้องตั้งบนโต๊ะนี่ก็มีเลยจ้ะแต่ว่าขี้เกียจเอากล้องเข้าไปสุบใส่กับขาตั้งขากล้องที่ตั้งโต๊ะหน่อยไหมจ้ะ <laughs> ก็จะเลยจะได้แบบว่า วิดีโอสายๆหน่อยด้วยจ้า ไม่มีน้ำจิ้มเลยจ้ะน้ำจิ้มเป็นสลัด เอาอันนี้พอเลยจ้ะเนี่ย ดรัดซิ่งใส่สลัดก็พอ ไม่ต้องมีน้ำจิ้มขี้ค้าน แค่นี้ก็เลือดเลยนะคุณสาเนาะ
Uhu.
Tusen takk pappa. Du venter kona din du da. Din kone. Ja. Tenker sau da, pappa.
Tenker
Sau.
Sau til meg?
Ja.
Nei.
ซ้ำมากินเฟรนช์ฟรายได้หน่อยหนึงจ้ะบ่เอาอีกว่าซั่นเอาไปกินไอศครีมกับพี่หวานแล้วจะไม่ได้ขอบคุณพี่หวานไหมแล้วทราบไม่ขอบคุณพี่หวานเลยหูเจสาขอบคุณค่ะทินน้ำหวานชอบไปอิดฟอหู ลืมกล้ำตะเอียนเหรอโอ้ยยังไม่แก่ลืมแล้วตายแล้วทำยังไงล่ะ ได้5 ชิ้นปะปะ
Ja, jeg så det.
อืม ดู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  เบิงสิให้เบิงพอกับลูกเด้อพี่น้องถ้าวินนี่ไงคือกันบ่ Så Emma ringer dig eller du ringer Emma? เราว่าฮอนยังมาถามเราว่า ส่วนแม่เอ็มม่าก็ยังไม่ได้กินแกงหน่อไม้ดองนะจ๊ะ เพราะว่ากินข้าวไปในรถตอนที่ว่าขับไป Høy og Lav เลยจะกินกาแฟจ้ะ เอสเปรสโซ่ กาแฟ กาแฟนัวจ้ะ โอ้ฟูราคามาอิดัก ลงมาจะทำงานสวนพอดีจ้ะ พอดี ให้คุณสาไปซื้อดินกับ ถ่าน เอาไว้ไปปิ้งย่างไปปิกนิกข้างนอกกับเพื่อนเนาะจ้ะ เขาก็ไปเอามาพอดี อันนี้จ่ายบัตรตัวเองนะจ๊ะ ไม่ใช่ของคุณสานะจ๊ะ โอ้ ดิน5 กระสอบ200
Man kan ikke jeg på grillkullet?
ยื่นคุณ Ja, bara på garasjen först da. Alle samma plats där på veda, pappa. Vilka veda?
Det er det vi har det.
Ja.
<laughs> บ่ ฮะ Vi skal jobbe sammen i går, da. นี่เลยจ้าที่แม่เอมม่าให้คุณสาซื้อถ่านนะจ้า ราคา 29จะปกติราคา 50 กว่าก็คือเหมือน 60นะจ้ะเนาะลด 50% จ้ะก็เลยให้คุณสาซื้อมาสี่ถุงแล้วจ้าแล้วก็จะมีก็เหมือนบ้านเราอันไหนลดราคาเราก็ไปร้านนั้นจ้า เนี่ยกำลังจะเอาพวกนี้ไปปลูกจ้ะปลูกหลังบ้าน คุณสาก็ไปซื้อดินมาพอดีเนาะ เดี๋ยวจะต้นทานตะวันไปปลูกก่อน ก่อนที่มันจะเด็ดสมอเล่อันนี้ มือนี่ กีวีจ้ะ เป็นหมากแปลกๆบ่ กีวีน้อยเด้จ้ะเห็นขายอยู่ร้านแพงอยู่เด้ ขายเป็นหมากนะจ้ะ เป็นกล่องกล่องละ200กล่องละ2 ขีด แหมแดดยามมื้อแลง ปลูกเสร็จแล้วจ้าเห็นบ่นี่ ที่คิดว่าเป็นต้นทานตะวันพันธุ์เตี้ยจ้ะพี่น้อง เนี่ยปลูกเสร็จแล้วก็จะรดน้ำนะคะ อันนี้ตัวทาก ทากที่มันมากินหญ้ามากินของที่แม่เอมม่าปลูกใส่น้ำเกลือ ทากสีน้ำตาล สีดำเขาไม่ฆ่าด้วยจ้ะทาก เขาบอกว่าสีดำใจดี ส่วนอันนี้เป็นต้นขึ้นช่ายหรือต้นอะไรนี่นะจะเป็นเบี้ยมันเนาะแม่เอมม่าเอาออกจากกระถางนี่จะมาปลูก แล้วก็จะรดน้ำ แล้วก็จะแยกปลูกจ้ะให้โตก่อน จะไม่ได้ปลูกรวมกับสตรอเบอรี่เด้อ อันนี้มีนี่ กีวีจ้ะปลูกเสร็จแล้ว จะสูงอยู่ประมาณจักเมตรบุจันชอบแดดว่าสันนี่เด้ ก็อยู่ได้มันติด-15ก็อยู่ได้ข้างนอก สูงประมาณ4 เมตรจ้ะชอบแดด ปลูกห่างจากกำแพงหรือห่างอะไรก็ช่างจ้ะแม่มาไม่สนได้เหมาะแล้วตรงนี้ อันนี้ก็สิได้รดน้ำเพื่อกันนะจ้ะ เนี่ยต้นผักบุ้งแม่เอม่านี่ แตก ไม่ใช่แตกยอดแตกกอแตกอย่างก็เริ่มผุดขึ้นมาจากดินเลยนะจ้าเนี่ย เดี๋ยวจะไปเข้าป่าหาเห็ด ดูก่อนนะจ๊ะในเวลา3 ทุ่มกว่า ปลูกดอกไม้ดอกทานตะวันเสร็จก็มาลองเข้าป่าเห็ดจ้ะ เพราะว่าเห็นคนมาจอดรถอยู่สองครั้งแล้ว จากที่ไม่เห็นนี่ไม่รู้นะ แต่ว่าเห็นเขามาจอดตรงทางเข้าป่านี่สองคันแล้วจ้ะแล้วก็สองครั้งคนละคันจ้ะ เป็นคนที่เขาเคยมาหาทุกปีอะถ้าเขามาจอดอย่างนี้แปลว่าเห็ดออกจ้ะแล้วแม่เอ็มม่าก็ดูใน เฟซในอะไรคนนอร์เวย์เนาะจ้ะ คนไทยอยู่นอร์เวย์มันก็ออกแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ย ตอนเดินมาเมื่อกี้ก็จะมี รอยที่เขาปาดนะแม่จ้ะปาดเห็ดอัน เห็ดผึ้งหวานนะแม่จ้ะพี่น้อง สแตนซบเนาะนั่นละ แต่ว่าคิดว่าบ่ได้ดอกเพราะว่าวันนี้มันเพิ่งอังคารเองอาจจะมาหาตอนวันอาทิตย์ก็ได้เนาะ อันนี้มัน2 วันถ้าเห็ดมันไม่เยอะจริงๆ มันยังไม่ขึ้นไม่ทันหรอกนะจ๊ะเนาะ เห็ดออกยังไม่เยอะเนาะจ้ะเนาะ มีแต่รอยที่เขาขูดตีนตัดตีนไหมจ้ะ ตัดตีนเห็ดเลยจ้ะ มันตัดตีนคนมาหาเด้ อันนี้มันกะ 4 ทุ่มแล้วจ้ะ ตอนนี้ 4 ทุ่ม เดี๋ยวแม่เอมม่าจะโทรหาเอมม่าให้กลับมาบ้านกัน เพราะว่าเพิ่นไปขี่รถอันสกูตเตอร์กับมาตาอีกแล้วจ้ะ เพราะว่าวันที่ 12 นี้มาตาจะกลับไปเที่ยวโปแลนด์แล้วจ้ะ เพิ่นก็เลยเล่นนำกันเกือบทุกมื้อเนาะ โอ้โห กลับมาแล้วล่ะ โทรไปหา 4 ทุ่ม 4 ทุ่ม 15 ได้ไหม ว่าซั่นเพิ่นว่า อ๋อ มาเล่นขับโดรนกับพ่อไหมนะ พ่อสิขับโดรนด้วยนะ นั่นโดรนน่ะ <laughs> พ่อเสื่อง <laughs> แหวนหนูคำว่าสนน จากที่พ่อลูกเขาขับโดรนเล่นกันเนาะจ้ะ แม่มากก็มาปลูกกะหล่ำ ไม่ใช่ผักกะหล่ำ ผักกาดขาวจะสองแปลงนี่ได้จ้ะ เอาดินใหม่ใส่ก่อน เนี่ย ตัวทำลายผักแม่เอมม่า ตัวทากนี่ เก็บไปเยอะแล้วนะ เมื่อวานเหลือตัวหนึ่งวันเนี้ย เนี่ย ปลูกใกล้เสร็จแล้วด้วยจ้า ภาพมันจะมืดๆหน่อยเนาะ เพราะว่ามันดึกแล้ว และอีกอย่างมันอยู่ใต้ร่มไม้จ้า มืดแน่ด้วยจ้า เพราะว่า 5 ทุ่มกว่าแล้ว แต่ก็ยังอยากปลูกผักกาดขาวให้มันเสร็จๆจ้ะ ปลูกสองแปลงนี่จ้ะ ก่อนที่ทากจะกินหมดเนาะ รดน้ำผักแล้วก็จะเข้าไปนอนแล้วจ้ะเด้อ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อ ทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่หลายๆเด้อจ้ะ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย